กำลังใจจากข้าวเหนียวหมูปิ้ง เช้าวันใหม่ที่ฝนพรำ สาวน้อยนั่งซบหน้าลงบนโต๊ะ รู้สึกท้อแท้กับชีวิต ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นั่งอยู่หน้าบ้านที่เงียบเหงา ร้านที่เธอไปทำงาน ลูกค้าก็ไม่มีเข้ามา เงินเก็บก็เหลือน้อยเต็มทีทำให้เธอร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร พี่สาวที่เห็นน้องสาวร้องไห้ ก็เข้ามาปลอบโยน และนำข้าวเหนียวหมูปิ้งกับปีกไก่มาให้ กินก่อนนะ เดี๋ยวไปทำงานจะได้มีแรง พี่สาวพูดพลางตบบ่าเบาๆ สาวน้อยรับข้าวเหนียวมากิน พลางระบายความทุกข์ใจให้พี่สาวฟัง ทำไมชีวิตหนูถึงได้ลำบากอย่างนี้ ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จสักที พี่สาวฟังน้องสาวพูดจบ ก็ยิ้มให้เบาๆ รู้ไหมว่าทุกวันนี้ พี่ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้หนูกิน ซื้อจากร้านยายริบบิ้นหน้าอนามัยด่านในนะ ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก ยายแกก็ยังมาขายทุกวันเลยนะ แกอายุมากกว่าหนูตั้งเยอะ ยังไม่ท้อเลย คำพูดของพี่สาวทำให้สาวน้อยหยุดคิด เธอมองข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เหลืออยู่ในมือ แล้วก็ยิ้มออกมาเบาๆ พี่พูดถูกนะ หนูต้องสู้ต่อไป ให้เหมือนยายริบบิ้น ด้วยกำลังใจที่ได้รับมา สาวน้อยลุกขึ้นแต่งตัว เตรียมไปทำงานด้วยใบหน้าที่สดใสขึ้น เธอจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่ายังมีคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ ที่มา สาวน้อยหน้าใส เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน 5 ข้อคิดจากเรื่อง กำลังใจจากข้าวเหนียวหมูปิ้ง 1. ทุกคนต้องเคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ล้วนเคยเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต การรู้สึกท้อแท้และหมดหวังเป็นเรื่องปกติ 2. กำลังใจจากคนรอบข้างสำคัญ คำพูดปลอบโยนและการกระทำที่เห็นอกเห็นใจจากคนใกล้ชิด สามารถช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ 3. แรงบันดาลใจอยู่รอบตัว แม้แต่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เช่น ยายริบบิ้นที่ยังคงขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ต่อไปได้ 4. การไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากแค่ไหน การไม่ยอมแพ้และพยายามต่อไป คือ สิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ 5. ความสุขเล็กความสุขเล็กน้อยๆรอบตัว ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่บางครั้งก็อยู่ที่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เช่น การได้ทานข้าวเหนียวหมูปิ้ง หรือการได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง สรุป เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ถ้าเรามีความหวังและกำลังใจจากคนรอบข้าง รวมถึงแรงบันดาลใจจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว เราก็สามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ โปรดติดตาม เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ทางช่อง YouTube banpedclub ทุกวันที่นี่ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยจ้า